สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับกับบทเรียนรากฐานมั่นคงนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะเรียนบทที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยกันนะครับให้เราใช้ช่วงเวลานี้ในการทบทวนด้วยกันนะครับพี่น้องครับประการแรกนะครับตอนแรกเมื่อพระเจ้าสำแดงพระองค์แก่โมเสสที่พุ่มไม้นั้นพระองค์ได้สัญญาอะไรแก่โมเสสพี่น้องครับเมื่อพระองค์ทรงสำแดงแก่โมเสสนะครับพระองค์ทรงสัญญาว่าจะนำโมเสสให้กลับมานมัสการพระองค์ที่ภูเขานั้นพร้อมกับชาวอิสราเอลด้วยประการที่สองนะครับพระเจ้าทำตามพระสัญญาของพระองค์จริงไหมนะครับพี่น้องครับพระเจ้าทำจริงนะครับพระเจ้าทำตามสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้เสมอนะครับประการที่สามครับทำไมพระเจ้าจึงให้ธรรมบัญญัติของพระองค์แก่ชาวอิสราเอลนะครับพระองค์ให้ธรรมบัญญัติเพื่อพิสูจน์ให้ชาวอิสราเอลนะครับรู้ว่าเขาเป็นคนบาปผู้ที่ไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยการกระทำดีของตัวเองนะครับประการต่อไปนะครับประการที่สี่นะครับทำไมชาวอิสราเอลคิดว่าเขาสามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ทุกข้อนะครับเพราะเขาลืมการที่เขาได้เคยสงสัยในพระเจ้าและได้ทำผิดต่อพระองค์เขาลืมว่าเขาเป็นคนอ่อนแอเขาคิดว่าเขาทำได้นะครับประการที่ห้านะครับทำไมพระเจ้าให้โมเสสกำหนดเขตรอบภูเขาซีนายนะครับ เพราะพระเจ้านั้นทรงบริสุทธิ์หมดจดและทรงเกลียดชังความบาปพระองค์ไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์เข้าถึงพระองค์นะครับประการที่หกนะครับทำไมประชาชนตกใจและกลัวมากนะครับ ประชาชนตกใจและกลัวเพราะเกิดฟ้าแลบฟ้าร้องมีเมฆอันหนาทึบพี่น้องครับมีไฟที่พุ่งขึ้นและแผ่นดินก็ไหวนะครับในเวลานั้นในบริเวณภูเขาซีนายนั้นนะครับประการที่เจ็ดนะครับการสำแดงอย่างนั้นเพื่อให้ชาวอิสราเอลรู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าพี่น้องครับเพื่อให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ทรงมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่และพระองค์จะต้องลงโทษบาปของมนุษย์นะครับประการที่แปดครับพระเจ้าเลือกใครให้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระองค์แก่ชาวอิสราเอล พี่น้องครับพระเจ้าทรงเลือกโมเสสนะครับประการที่เก้านะครับในสมัยของเรานี้พระเจ้าพูดกับเราอย่างไรพี่น้องครับในสมัยของเรานี้แม้พระเจ้าไม่ได้พูดกับเราโดยตรงเหมือนกับที่พระองค์ทรงพูดกับโมเสสหรือพูดกับชาวอิสราเอลแต่พระองค์ได้ทรงตรัสหรือได้ทรงพูดกับเราผ่านทางพระคัมภีร์นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับบทเรียนที่เราจะดูด้วยกันนะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพระบัญญัติสิบประการนะครับ พี่น้องครับความจริงที่เราต้องทำความเข้าใจและก็จดจำในวันนี้นะครับพระเจ้าสื่อสารกับมนุษย์ พระเจ้าทรงบริสุทธิ์และชอบธรรมได้ทรงกำหนดความตายเป็นโทษของความบาป มนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งพี่น้องครับคำสอนของทุกๆศาสนานั้นจะมีข้อห้ามหรือมีข้อที่ควรปฏิบัติที่เราเรียกว่า ศีลนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าศีลธรรมก็ได้เราสามารถยึดถือปฏิบัติตามศีลเหล่านั้นได้หรือไม่ ได้กี่ข้อนะครับข้อห้ามของมนุษย์นั้นยากจริงๆพี่น้องครับเราอยากจะรู้ถึงความจริงของพระเจ้าเที่ยงแท้ไหมนะครับเราคิดว่าเราจะยึดถือหรือปฏิบัติตามได้ไหมนะครับจากพระวจนะของพระองค์วันนี้นะครับในพระธรรมอพยพนะครับบทที่ ยี่สิบ ข้อหนึ่งถึงสิบเจ็ด นะครับ
พระเจ้าตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลาย ผู้นำเจ้าออกมาจากอียิปต์ ออกจากแดนทาส อย่ามีพระเจ้าอื่นใดต่อหน้าเรา อย่าสร้างแบบจำลองให้กับตนเอง เป็นรูปสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีอยู่ในฟ้าสวรรค์เบื้องบน แผ่นดินโลกเบื้องล่าง หรือท้องน้ำเบื้องลึก อย่ากราบไหว้หรือนมัสการสิ่งเหล่านั้น เพราะเราพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าผู้หึงหวง เราจะลงโทษลูกหลานของผู้ที่เกลียดชังเราไปสามสี่ชั่วอายุเพราะบาปของเขา แต่เราจะรักลูกหลานของผู้ที่รักเราและปฏิบัติตามคำสั่งของเราตลอดพันชั่วอายุคน อย่ายกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้ามาอ้างอย่างไม่สมควร เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงลงโทษผู้ที่อ้างพระนามของพระองค์เช่นนั้น จงระลึกถึงวันสะบาโต โดยการทำให้วันนั้นบริสุทธิ์ จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้าในหกวัน แต่ในวันที่เจ็ดเป็นวันสะบาโต แด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าทำงานใดๆในวันนั้น ไม่ว่าตัวเจ้า บุตรชาย บุตรสาว ทาสชายหญิง วัว ลา สัตว์ใดๆ แม้แต่คนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับเจ้า เพื่อทาสชายหญิงของเจ้าจะได้พักเช่นเดียวกับเจ้า เพราะในหกวัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างฟ้าและโลก ทะเลและสรรพสิ่งในนั้น แต่ทรงหยุดพักในวันที่เจ็ด ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงอวยพรวันสะบาโต และตั้งให้เป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า เพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนยาวในดินแดนที่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้ากำลังยกให้เจ้า อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมย อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภอยากได้บ้านเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภอยากได้ภรรยาของเพื่อนบ้าน หรือคนรับใช้ชายหญิงของเขา วัวหรือลาของเขา หรือสิ่งใดๆที่เป็นของเพื่อนบ้านของเจ้า
ครับพี่น้องครับประการแรกที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็คือธรรมบัญญัติซึ่งตรัสจากภูเขานะครับ ในอพยพบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งและข้อสองนะครับพี่น้องครับหลังจากที่โมเสสได้ลงมาจากภูเขาแล้วนะครับพระเจ้าได้ตรัสออกมาจากภูเขานั้นให้ชาวอิสราเอลได้ฟังนะครับขณะนั้นภูเขาก็สะท้านหวั่นไหวไปทั่วนะครับประชาชนได้ยินเสียงฟ้าร้องได้ยินเสียงแตรและเห็นฟ้าแลบควันไฟและเมฆด้วยเขาทั้งหลายถอยออกด้วยความกลัวเวลานั้นพระเจ้าให้พระบัญญัติของพระองค์แก่เขานะครับถ้าประชาชนฝ่าฝืนต่อพระบัญญัตินั้นแม้แต่ข้อเดียวโทษที่ต้องรับก็คือต้องถูกตัดขาดจากพระเจ้าตลอดเป็นนิจพี่น้องครับที่ที่จะต้องรับโทษนั้นคือที่ซึ่งพระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับซาตานและสมุนของมันผู้ที่กบฏต่อพระเจ้านะครับในขณะเมื่อพระเจ้าได้ให้พระบัญญัตินั้นพี่น้องครับพระองค์ก็รู้ว่าชาวอิสราเอลไม่สามารถเชื่อฟังได้ทุกข้อตลอดเวลา และทำไมพระเจ้าจึงให้พระบัญญัตินั้นแก่พวกเขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาจะรักษาพระบัญญัตินั้นไม่ได้นะครับพระเจ้าให้พระบัญญัติก็เพื่อชาวอิสราเอลจะได้ตระหนักนะครับว่าเขาไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างครบถ้วนและการตะเกียกตะกายเชื่อฟังของเขาไม่พอที่จะให้พระเจ้ายอมรับเขาอย่างไรก็ตามพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ให้พระบัญญัติของพระองค์เพียงแค่พิสูจน์ให้เห็นว่าชาวอิสราเอลไม่สามารถทำตนให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้เท่านั้นนะครับแต่พระองค์ยังให้พระบัญญัติไว้เพื่อมนุษย์ทุกชาติจะรู้ถึงความร้ายแรงแห่งความบาปของตนและเพื่อให้รู้นะครับว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำตนให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าโดยการกระทำดีของตัวเองและก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่าพระเจ้าให้ธรรมบัญญัติเพื่อมนุษย์โลกจะวางใจในพระเมตตาของพระองค์เพียงอย่างเดียวซึ่งจะช่วยเขานะครับให้พ้นจากโทษนิรันดร์แห่งความบาปได้พระบัญญัติต่างๆของพระเจ้าพี่น้องครับเป็นเหมือนกับกระจกเงานะครับเราไม่รู้ความสกปรกของใบหน้าของเราจนกว่าเราจะมองในกระจกฉันใดนะครับเราก็ไม่รู้จักความบาปของเราในจิตใจของเราจนกว่าธรรมบัญญัติบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นจะชี้ให้เราเห็นความบาปของเราฉันนั้นธรรมบัญญัติของพระเจ้ายังเป็นเหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยนะครับที่หมอใช้เครื่องนั้นนะครับทำให้หมอมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในร่างกายของเรานะครับและพระเจ้าก็ใช้ธรรมบัญญัตินะครับตรวจสอบสภาพภายในจิตใจของมนุษย์เช่นกันนะครับสมมุติว่าเรารักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าบางข้อเราอาจจะทำเท่าที่เราทำได้พระเจ้าจะยอมรับเพราะเห็นแก่ข้อเหล่านั้นที่เราทำได้ไหมนะครับไม่แน่นอนนะครับพระเจ้าบัญชาให้เรารักษาทุกข้อตลอดเวลานะครับและพระเจ้าตรัสว่านะครับแม้แต่ผู้ที่รักษาธรรมบัญญัติได้ทุกข้อนะครับหรือได้หลายข้อถ้าเขาทำผิดเพียงข้อเดียวนะครับถ้าเขาทำผิดเพียงข้อเดียวก็ยังนับว่าเขาเป็นผู้ที่ละเมิดธรรมบัญญัตินะครับเป็นเหมือนกับอะไรครับเป็นเหมือนกับภาพของโซ่นะครับพี่น้องรู้จักโซ่เนาะที่มัน สอดประสานแล้วก็คล้องกันอยู่นะครับฉะนั้นโซ่จะใช้งานได้เมื่อมันนะครับคล้องอยู่ร่วมกันฉะนั้นแม้โซ่หนึ่งข้อจะขาดไปนะครับขาดไปแม้เพียงข้อเดียวนะครับโซ่นั้นก็ใช้การไม่ได้แล้วนะครับ เช่นเดียวกับธรรมบัญญัติ นะครับถึงแม้ว่านะครับเราจะทำผิดพลาดหรือทำไม่ได้เพียงข้อเดียวก็ถือว่าทั้งหมดนั้นเราทำไม่ได้ครบถ้วนตามที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเรื่องนี้พี่น้องครับเราสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในยากอบบทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ดนะครับให้เราสังเกตในปฐมกาลนะครับอาดัมและเอวาได้ทำผิดกี่ครั้งพี่น้องครับก่อนที่พระเจ้าจะตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาและไล่เขาออกจากสวนนั้นพี่น้องครับเขาทำผิดเพียงครั้งเดียวแล้วเขาก็ได้รับโทษแห่งความตายฉะนั้นเราเห็นว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้เราเชื่อฟังตลอดเวลาในทุกสิ่งการฝ่าฝืนแม้แต่ครั้งเดียวจำเป็นต้องรับโทษด้วยนะครับเราอาจล่ามโซ่ช้างตัวใหญ่ไว้แต่ถ้าโซ่นั้นขาดไปแม้เพียงข้อเดียวอย่างที่ผมอธิบายไปครับโซ่นั้นก็ใช้การไม่ได้แล้วแม้ข้ออื่นๆอาจจะดีทั้งหมดนะครับแต่ถ้าโซ่เพียงข้อเดียวของโซ่นั้นขาดไปนะครับโซ่นั้นก็ไม่มีความหมายอีกต่อไปนะครับข้อบัญญัติต่างๆของพระเจ้าก็เช่นกันพี่น้องครับพระเจ้าตรัสว่าถ้าฝ่าฝืนหรือทำผิดเพียงข้อเดียวในพระบัญญัติของพระองค์เราก็เป็นคนผิดบาปแล้วและต้องถูกลงโทษพระเจ้าอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับและตระหนักว่าการทำดีของเราไม่พอที่จะให้พระเจ้ายอมรับเราได้การที่มนุษย์จะรักษาข้อพระบัญญัติของพระเจ้าได้อย่างครบถ้วนนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เพราะเราทั้งหลายนะครับเกิดมาเป็นคนบาปพี่น้องครับเราไม่สามารถที่จะ รู้จักการที่จะรักหรือเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างแท้จริงนะครับและเชื่อฟังพระเจ้าได้ดีพอหรือตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยในการกระทำของเราในทุกๆด้านนะครับพี่น้องครับแท้จริงแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าใจเรื่องนี้เองได้จนกว่าพระเจ้าจะสอนเรานะครับพระองค์ได้สอนเราให้รู้นะครับถ้าเราเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเจ้าและสมควรได้รับโทษจากพระองค์เป็นผู้ที่เกิดมาในสภาพบาปเป็นคนบาปพี่น้องครับและเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยโดยการทำดีของเราได้ไม่มีวันที่พระเจ้าจะยอมรับเราเพราะการทำดีของเรานะครับเมื่อเราอ่านธรรมบัญญัติของพระเจ้าพี่น้องครับพระองค์อยากให้เรายอมรับว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่น่ารังเกียจแก่พระองค์นะครับและเราก็ไม่สามารถรักษาพระบัญญัติได้ครบทั้งหมดได้นะครับเหตุฉะนั้นเราจึงไม่สามารถช่วยตัวเองให้พ้นจากการลงโทษได้ตามหลักของพระเจ้าแล้วความบาปต้องมีโทษพี่น้องครับและโทษนั้นคือความตายซึ่งหมายถึงการถูกแยกจากพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะครับสิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าสื่อสารกับมนุษย์ และพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และชอบธรรมได้ทรงกำหนดความตายเป็นโทษของความบาปนะครับมนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้าประการที่สองนะครับธรรมบัญญัติสี่ข้อแรกพี่น้องครับในอพยพบทที่ยี่สิบข้อสามถึงสิบเอ็ดนะครับธรรมบัญญัติข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับเกี่ยวกับการที่มนุษย์ควรจะนับถือพระเจ้าด้วยใจจริงพระเจ้าได้ตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่เป็นพระเจ้ามนุษย์ต้องเชื่อฟังพระองค์แต่ผู้เดียวเท่านั้นพระเจ้าไม่ยอมให้เราวางใจหรือพึ่งพาในสิ่งอื่นแทนพระเจ้าเราไม่สมควรกราบไหว้นมัสการพระอื่นหรือสิ่งอื่นพระเจ้าต้องเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดในความคิดของเราและเราต้องสรรเสริญพระองค์และพระคุณของพระองค์สำหรับทุกสิ่งถ้าผู้ใดหรือผู้อื่นหรือสิ่งอื่นนะครับเรามีและก็ใช้สิ่งนั้นแทนพระเจ้าผู้นั้นก็เป็นผู้ที่กบฏและทำบาปต่อพระองค์นะครับแม้ปากของเรานะครับจะบอกว่าเรานับถือพระเจ้าแต่ถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นผู้สูงสุดในจิตใจของเราเราก็ผิดพระบัญญัติของพระเจ้าแล้วนะครับเพราะพระเจ้ามองดูภายในจิตใจนะครับเริ่มตั้งแต่แรกเมื่ออาดัมได้หันไปจากพระเจ้าพี่น้องครับและไม่ยอมให้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ครอบครองต่อมาเชื้อสายของอาดัมนั้นก็ได้เลือกทางของตนเองด้วยเหมือนกันนะครับไม่มีใครยอมให้พระเจ้าครอบครองทั้งหมดพี่น้องครับบรรพบุรุษของเราได้ผิดพระบัญญัติข้อที่หนึ่งของพระเจ้าเขายอมรับผีปีศาจให้เป็นใหญ่แทนพระเจ้าและซาตานได้เข้ามาครอบครองชีวิตของเขาเมื่อทำผิดเช่นนั้นพี่น้องครับมนุษย์ต้องรับโทษคือต้องถูกแยกจากพระเจ้าตลอดไป ธรรมบัญญัติข้อที่สองนะครับได้ให้ชาวอิสราเอลระลึกถึงพระลักษณะของพระเจ้าผู้เป็นวิญญาณที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดไม่เหมือนสิ่งที่มีร่างกายหรือสิ่งที่ถูกสร้างไว้พระเจ้าไม่ได้เป็นมนุษย์เหมือนกับนกสัตว์สี่เท้าหรือสัตว์จตุบาทหรือปลานะครับเหตุฉะนั้นนะครับเราไม่ควรสร้างรูปใดๆไว้แทนพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งนะครับไม่มีใครสามารถสร้างรูปอะไรที่เหมาะสมกับพระลักษณะของพระเจ้าได้เรารู้ลักษณะของพระเจ้าจากพระคัมภีร์ส่วนคำสอนอื่นที่แตกต่างไปจากพระคัมภีร์มาจากซาตานทั้งนั้นพี่น้องครับคนทั่วโลกได้ถูกซาตานล่อลวงให้ออกห่างจากความจริงของพระเจ้าซาตานจูงคนทั้งหลายให้มีความคิดเกี่ยวกับพระเจ้าที่เขวไปและไม่ถูกต้องเมื่อมนุษย์ใช้ความคิดนี้พี่น้องครับและสร้างรูปต่างๆขึ้นเพื่อจะบูชาเขาก็ได้ทำผิดพระบัญญัติของพระเจ้าและจะต้องรับโทษพระบัญญัติหรือธรรมบัญญัติข้อที่สามนะครับสอนว่ามนุษย์ต้องนับถือพระเจ้าเสมอและไม่ควรใช้พระนามของพระองค์อย่างไม่สมควรแบบไม่ให้เกียรตินะครับหรือเป็นการเหยียดหยามดูถูกหรือล้อเล่นต่อพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งสมควรได้รับเกียรติที่สูงสุดพี่น้องครับผู้ทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งด้วยมนุษย์ควรจะยำเกรงพระองค์และตระหนักถึงการที่พระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเขาในการที่จะให้มีชีวิตอยู่ หรือตายรวมทั้งการพิพากษาลงโทษด้วยเรารู้ว่าการพูดหมิ่นประมาทคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเช่นนั้นการพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่จะเป็นการผิดใหญ่หลวงยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดและเขาจะต้องได้รับโทษแน่พี่น้องครับในพระบัญญัติข้อที่สี่พระเจ้าสั่งให้ชาวอิสราเอลถือรักษาในวันที่เจ็ดของสัปดาห์ถือเป็นวันแห่งการหยุดพักการงานทั้งสิ้นเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และพระองค์ได้ทรงสร้างทุกสิ่งในหกวันและหยุดในวันที่เจ็ดเมื่อชาวอิสราเอลหยุดพักในวันที่เจ็ดนั้นเขาควรจะระลึกถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างสิ่งสารพัดและเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเป็นพระเจ้าของเขาแต่เพียงผู้เดียวถึงแม้ว่าซาตานและสมุนของมันได้แย่งชิงสิ่งต่างๆในโลกแต่มันไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงพี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นแหล่งชีวิตของทุกสิ่งและเป็นผู้ที่ให้ทั้งแดดให้ทั้งฝนเพื่อหล่อเลี้ยงทุกสิ่งแม้ว่าซาตานจะล่อลวงมนุษย์ให้นับถือมันพี่น้องครับแต่แท้จริงแล้วโลกนี้ยังเป็นของพระเจ้าอยู่นะครับสิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรงครอบครองเหนือทุกสิ่ง มนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้า ประการที่สามนะครับธรรมบัญญัติข้อห้าถึงสิบ อพยพนะครับในอพยพบทที่ยี่สิบข้อสิบสองถึงสิบเจ็ดนะครับ ในพระบัญญัติข้อที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าผู้ที่เป็นบุตรต้องนับถือพ่อแม่ของตนต้องเชื่อฟังและให้เกียรติด้วยมิฉะนั้นก็จะถือว่าได้ทำบาปต่อพระเจ้าพระผู้สร้างแผนการของพระเจ้าสำหรับครอบครัวก็คือการที่พ่อแม่จะดูแลรักษาลูกและลูกจะรักนับถือเชื่อฟังและเอาใจใส่พ่อแม่ของตนด้วยเราคงไม่มีใครที่เคยนับถือเชื่อฟังพ่อแม่อย่างดีตลอดเวลาได้เมื่อเราผิดพระบัญญัติของพระเจ้าแม้ข้อเดียวเราก็ต้องรับโทษบาปของเราและจะต้องถูกแยกจากพระเจ้าในพระบัญญัติข้อที่หกพี่น้องครับพระเจ้าให้คนอิสราเอลรู้ว่าถ้าผู้ใดฆ่าคนโดยเจตนานะครับเป็นการบาปต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าสร้างคนให้มีชีวิตไม่มีใครมีสิทธิ์ฆ่าคนอื่นนอกจากการที่พระเจ้าจะได้อนุญาตไว้ในพระคัมภีร์นะครับนอกจากนั้นในพระวจนะของพระเจ้าพระองค์ยังให้เรารู้ว่าถ้าผู้ใดเกลียดชังผู้อื่นและอยากจะฆ่าเขานะครับเพียงแต่คิดนะครับคิดว่าจะฆ่าเขาพระเจ้าก็นับว่าคนนั้นได้ทำบาปด้วยการฆ่าคนในใจไปแล้วผู้ฆ่าคนจะต้องถูกพิพากษาจากพระเจ้าในพระบัญญัติข้อที่เจ็ดนะครับพระเจ้าให้มนุษย์รู้ว่าการมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่นนอกเหนือสามีหรือภรรยาของตนนั้นเป็นบาปอย่างร้ายแรงต่อพระเจ้าด้วยเมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมแล้วพระองค์ได้สร้างเอวาให้เป็นภรรยาในเวลานั้นพระเจ้าบอกกับทั้งสองให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใช่ไหมครับผู้เป็นสามีภรรยานั้นต้องรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพี่น้องครับและต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นในเรื่องนี้เลยพี่น้องครับ การล่วงประเวณีนั้นเริ่มขึ้นจากการที่เกิดขึ้นในความคิดของเราก่อนเหตุฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าผู้ใดมองคนอื่นเพื่อให้เกิดใจกำหนัดในคนนั้นผู้นั้นได้ล่วงประเวณีในใจนั้นแล้วพระเจ้าผู้รู้ความคิดของมนุษย์เราจะพิพากษาลงโทษแก่ทุกคนที่ผิดพระบัญญัติข้อนี้ในพระบัญญัติข้อที่แปดหมายความว่ามนุษย์ต้องเว้นเสียจากการลักขโมยทุกประการพระเจ้าให้มนุษย์มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของตนพี่น้องครับถ้าใครแย่งชิงเอาทรัพย์นั้นไปก็เป็นการบาปต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ด้วยถ้าผู้หนึ่งผู้ใดวางแผนขโมยผู้อื่นแม้ว่าเขาไม่สามารถทำให้สำเร็จได้พระเจ้าก็ถือว่าคนนั้นได้เป็นขโมยแล้วพระเจ้าจะไม่มองข้ามบาปของมนุษย์บาปทุกชนิดต้องมีโทษในพระบัญญัติข้อที่เก้าพระเจ้าบอกว่ามนุษย์จะต้องพูดความจริงในทุกเรื่องซาตานเป็นเจ้าแห่งการมุสาหรือเจ้าแห่งการโกหกพี่น้องครับมันได้ล่อลวงอาดัมและเอวาในสวนเอเดนและได้ล่อลวงบรรพบุรุษของเราให้เชื่อในสิ่งที่ไม่จริงทุกวันนี้มันล่อลวงคนทั้งโลกซาตานจึงเป็นพ่อของผู้ที่ชอบพูดโกหกนะครับมีบางคนที่ใส่ร้ายและฟ้องผู้อื่นเพราะอิจฉาและอยากทำลายเขาบางทีสามีพูดใส่ร้ายภรรยาหรือภรรยาใส่ร้ายสามีของตนบางทีเพื่อนบ้านใส่ร้ายซึ่งกันและกันบางคนเล่าเรื่องที่ไม่มีหลักฐานและพูดเกินความจริงสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เป็นความบาปต่อพระเจ้าทั้งสิ้นนะครับบางคนอ้างว่าเขาได้รับข้อมูลจากวิญญาณต่างๆล่อลวงคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์นะครับและพี่น้องครับบางคนก็เป็นผู้ร้ายและพูดมุสาเพื่อที่จะปิดบังความผิดของตัวเองแม้ขณะขึ้นศาลและสาบานตัวเขายังไม่ยอมพูดความจริงคนเหล่านี้อาจจะปิดบังความจริงจากมนุษย์ได้ชั่วขณะหนึ่งแต่ไม่มีใครสามารถปิดบังความจริงจากพระเจ้าได้พี่น้องครับพระเจ้าพูดความจริงเสมอและเกลียดการพูดเท็จพระองค์จะให้ผู้ที่พูดมุสารับโทษทุกคน พระบัญญัติข้อที่สิบของพระเจ้านะครับบอกว่ามนุษย์ไม่ควรอยากได้อะไรที่เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นซาตานเป็นผู้แรกที่ทำบาปอย่างนี้ซาตานอยากได้ตำแหน่งของพระเจ้าทุกวันนี้มนุษย์เต็มไปด้วยความโลภและอิจฉาคนอื่นเขาอิจฉาผู้ที่มีสิ่งที่มากกว่าตนและไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่นะครับความอยากได้และการอิจฉาตาร้อนอย่างนั้นเป็นบาปต่อพระเจ้าพระองค์ต้องลงโทษแก่ผู้ที่มีใจโลภพระเจ้าให้พระบัญญัติสิบประการนี้พี่น้องครับแก่คนอิสราเอลก่อนแต่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้คนทั้งโลกได้รักษาข้อเหล่านี้ด้วยฉะนั้นข้อความเหล่านี้ถึงมาถึงเราด้วยนะครับถึงแม้เราอาจจะเสียค่าปรับแก่เจ้าหน้าที่เพราะความผิดของเราหรือทำบุญให้ทานเพื่อเป็นการชดเชยหรือลบล้างความผิดแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าบาปนั้นยังคงอยู่พี่น้องครับค่าไถ่แห่งความบาปหรือค่าจ้างแห่งความบาปคือความตายซึ่งหมายถึงการถูกแยกจากพระเจ้าและต้องไปอยู่ในที่ที่พระองค์ได้เตรียมไว้สำหรับซาตานและสมุนของมันพระองค์จะลงโทษต่อความบาปทุกประการและเราจะหนีไปไม่ได้เลยพี่น้องครับ สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์และชอบธรรมได้ทรงกำหนดความตายเป็นโทษของความบาปพระเจ้าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดและทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งมนุษย์เป็นคนบาปและช่วยตัวเองให้พ้นบาปไม่ได้จำเป็นต้องพึ่งพระเจ้า และพี่น้องครับและสิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมให้พี่น้องอีกนะครับสำหรับพระบัญญัติในสี่ข้อแรกนั้นได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างนะครับมนุษย์กับพระเจ้าใช่ไหมครับและในพระคัมภีร์ใหม่นะครับในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ดพระเยซูคริสต์ได้ทรงสรุปนะครับข้อพระคัมภีร์นะครับเหล่านี้ในพระบัญญัติสี่ข้อแรกไว้พระองค์บอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดส่วนในอีกด้านหนึ่งนะครับในส่วนที่สองของพระบัญญัติก็คือตั้งแต่ข้อที่ห้าไปจนถึงข้อที่สิบนะครับพระเยซูคริสต์เองก็ได้สรุปข้อความเหล่านี้ไว้นะครับพระองค์สรุปไว้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเก้าพระองค์บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับนี่คือการสรุปของพระเยซูคริสต์และในยุคสมัยของพระองค์นั้นพระเยซูคริสต์บอกว่าเราได้ให้พระบัญญัติใหม่ไว้แก่ท่านทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นนะครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่และสามสิบห้าพี่น้องครับสิ่งนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่าพระเยซูนะครับเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกพระองค์ไม่ได้มาเพื่อลบล้างพระบัญญัติแต่นะครับพระองค์มานะครับไม่ได้ลบล้างธรรมบัญญัติและถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะแต่มาเพื่อทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นสมบูรณ์ทุกประการนะครับและพระบัญญัติเดิมนั้นได้ถูกทำให้สมบูรณ์โดยหลักการใหม่นะครับคือการถูกทำให้สมบูรณ์โดยชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์นะครับและฉะนั้นนะครับสิ่งนี้ได้เคยพยากรณ์ไว้ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ที่บอกว่าดูเถิดวันเวลาจะมาถึงซึ่งเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับวงวานอิสราเอลและวงวานยูดาห์ไม่เหมือนกับพันธสัญญาซึ่งเราได้กระทำกับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายแต่นี่เป็นพันธสัญญาซึ่งเราจะทำกับวงวานของอิสราเอลภายหลังสมัยนั้นเราจะบรรจุราชบัญญัติของเราไว้ภายในเขาทั้งหลายและเราจะจารึกมันไว้ที่ดวงใจของเขาทั้งหลายและเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นประชาชนของเรานะครับนี่ในเยเรมีย์นะครับและพี่น้องครับนี่คือทั้งหมดของบทเรียนของเราในวันนี้เราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับ